หยกครับ เป็นยังไงครับ
ค่ะ
เรื่องของคุณแม่ขึ้น
อืม
ก็อย่างตามที่เป็นข่าวอะค่ะว่าทุกอย่างมันต้องมีต้นสายปลายเหตุ
โรงพักเลย
จู่ๆจะมีเรื่องกันเลยเป็นไปไม่ได้
อืมพอจะบอกสาเหตุได้ไหมคะ
คือวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะ
หยกไม่อยู่ในเหตุการณ์หยกอาจจะ มาเล่าให้ หมดฟังทั้งหมดคงไม่ได้เพราะเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวเผื่อเราเล่าผิดแปลกไปจาก
อ่า
ณตรงนั้นก็คงจะไม่ดีอะค่ะ
แต่คุณแม่เล่าให้เราฟังยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่พี่นักข่าวโทรมาหาหยกหยกก็ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหยกก็ได้ยินแวบๆแต่หยกไม่ได้สนใจแล้วเพราะคิดว่าคงไม่ได้มีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่บอกว่าโอเคก็มีเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่หยกเชื่อว่าไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไรต้องมีเหตุผลคุณแม่คุณแม่หยกก็โตแล้วแล้วหยกอยู่ในวงการบันเทิงคุณแม่หยกไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวหรอก
อืม
อือหือ
เพียงแต่วันนั้นรู้สึกว่าจะมีเรื่องกันวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา
ค่ะ
แต่ข่าวลงวันที่ประมาณเจ็ดนะคะเจ็ดหรือแปดมิถุนาซึ่งมันห่างไปมาอาทิตย์หนึ่งทางนู้นเพิ่งไปแจ้งความ
อืม
อือฮึซึ่ง พูดง่ายๆว่าใครแจ้งความก่อนได้เปรียบหยกก็ถามแม่ทำไมแม่ไปแจ้งความแม่บอกว่าก็กลัวแบบว่าเออเดี๋ยวแบบมีปัญหามีคงมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยหยกก็บอกว่ายังไงก็ไม่พ้นหรอกถ้าคนเขาจะเล่นยังไงก็ไม่พ้นอยู่แล้วล่ะอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีก็ได้ยินมาว่าแบบ
คือไม่อยาก อืม
มีคนโทรบอกทางสำนักงานข่าว ว่าให้ไปทำข่าวหน้านะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหยกก็ไม่ทราบว่าเป็นใครไม่ทราบว่ามีเจตนาอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ย
คือวันนั้นมันถึงขั้นลงไม้ลงมือจนต้องแจ้งความเลยเหรอ
เออก็น่าจะมีแบบการป้องกันตัวการผลักการผู้หญิงอะค่ะใช่ไหมเราเป็นผู้หญิงเราเข้าใจว่าสถานการณ์เป็นยังไงพอจะนึกกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวคุณแม่หยกเองที่หยกเห็นแผลล่าสุดก็จะเป็นรอยเล็บ
อืม อืม
ข่วนยาวมานะคะแต่ว่ามันเป็นสะเก็ดแล้วล่ะก็จะเป็นรอยดำๆเหมือนแผลเป็นแบบแล้วเราเราทำถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แขนกับที่คอ
เรื่องทะเลาะวิวาทอย่างนี้เคลียร์กันได้ใช่ไหม
พอเขาแจ้ง
จริงๆหยกก็ต้องแล้วแต่คุณแม่ค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของเรื่องอะไรเงี้ยทีนี้ก็คือให้กำลังใจเขาอย่างเดียวแบบไม่เป็นไรหยกไม่ได้ซีเรียสถามว่าถ้าหยกไม่ใช่บุคคลในข่าวตบตีทะเลาะวิวาทปรับห้าร้อยพันหนึ่งก็ว่ากันไปเพียงแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นหยกไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการที่หยกเป็นข่าวแล้วเรื่องแบบเป็นเรื่องตบตีมัน จะเลวร้ายอะไรมากมายนะคะ
อืมกลัวภาพลักษณ์เราจะเสียไหมคะหรือว่าคุณแม่
ทางฝั่งนู้นเขา
อืมหยกคิดว่าไม่อะค่ะเพราะว่าคนที่รู้จักคุณแม่หยกจริงๆแล้วรู้จักตัวหยกจริงจะทราบว่าคุณแม่หยกเป็นคนยังไงเป็นคนแม่หยกเป็นคนสนุกแล้วบางครั้งก็รู้สึกว่าเขามองโลกในแง่ดีเกินไปสำหรับหยกนะเพราะว่าหยกจะเป็นคนเวลาจะคบใครหยกจะค่อนข้างมองแล้วแบบ สังเกตเยอะอะค่ะแต่คุณแม่หยกแบบแป๊บๆก็คนนี้ดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยหยกก็อ๋อ ทีนี้ก็คงจะเป็นบทเรียนแล้วค่ะก็คงจะเตือนห่วงคุณแม่ซะมากกว่าว่าแบบต่อไปนี้ขอให้เชื่อเซนส์ตัวเอง
อ่ะหลังจากที่แบบว่าได้แจ้งความมีเรื่องมีราวกันไปมีการโทรมาไกล่เกลี่ยหรือว่าจากฝั่งนู้นบ้างไหมคะ
อืมไม่น่าจะมีนะคะคุณแม่ยังไม่ได้พูดอะไรให้ฟัง
ติดต่อ
แล้วเรื่องจะดำเนินต่อไปไงอะ
ก็คงต้องเป็นกระบวนการของทางตำรวจนะเพราะหยกก็ไม่ค่อยทราบเรื่องนี้เหมือนกัน
อือฮึตอนนี้เราให้กำลังใจคุณแม่ไงบ้าง
ตอนนี้อะคะจริงๆมันไม่ใช่ในความรู้สึกหยกมันไม่ใช่ว่าแบบ เรื่องราวใหญ่โตอะไรมากเพียงแต่ว่ามันใหญ่โตเพราะว่ามันลงหน้าหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งการจะลงหน้าหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นหยกก็ดีใจค่ะที่ได้ลงหน้าหนึ่งถึงมันจะไม่ใช่เรื่องหยกโดยตรงก็ happy ค่ะ ก็ให้กำลังใจเขาอะค่ะเขาก็แบบคือก่อนเนี่ยหยกเคยเตือนเขาแล้วล่ะว่าจะคบใครให้ระวังทีเนี้ยแล้ววันนั้นเขาพูดมาว่า ต่อไปนี้จะเชื่อแล้วนะลูกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า แม่หยกเป็นคนแบบ มองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับเอ่อสังคมหรือคนที่ติดตามหยกว่าแบบคุณแม่จริงๆแล้วเป็นยังไง
อืมคุณแม่
อืม
อ่ะ
แป๊บนึงนะ
ให้กำลังใจคุณแม่ ให้แฟนๆให้กำลังใจคุณแม่
อืม
ก็คุณแม่หยกนะคะก็ถ้าใครรู้จักเขาจริงๆก็จะทราบว่าเขาเป็นคนยังไงค่ะเป็นคนแบบบางครั้งใจดีแบบดีเกินไปค่ะแล้วก็มองข้ามมองข้ามสิ่งที่หยกเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้หยกก็แบบสงสารอะค่ะ
อืม
ก็อยากจะให้เขาแบบ อย่าไว้ใจใครมากอะค่ะเพราะบางทีการไว้ใจใครเนี่ยพอถึงเวลาแล้วมันเข้าตัวเอง